สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวยันม่า 49 แรงนะครับ เป็น EF494T นะครับ เป็น 4 wheel นะครับ CWD นะครับ คันนี้เรามีอุปกรณ์ให้2ชิ้นนะครับ เป็นใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานหลังนะครับ ผานหลังเราให้เป็นผานพรวนนะครับ ผาน 5 CMT มาจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ สภาพสีเดิมเครื่องเกียร์ดีนะครับ แห้งๆเลย คันนี้ไม่ได้ทำสีเลยนะครับ เป็นสีเดิมๆมาจากโรงงานเลยรอบๆเลย คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เรามีโปรโมชั่นมาให้ก็คือจัดส่งฟรีนะครับ 200 กิโล แล้วก็โอนให้ฟรีนะครับ ลูกค้ามาชมรถทดลองขับ แล้วก็ตกลงคุยกับเฮียแกต่อรอง ถ้าพอใจแล้วจ่ายเงิน ไปกลับไปรอที่บ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางร้าน ส่งให้ถึงบ้านแล้วก็ โอนเล่มส่งไปให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่จ่ายเงินอย่างเดียวก็พอพิเศษสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพรอบๆนะครับ แล้วก็รีวิวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถทดลองขับให้ดูได้นะครับ เพราะว่า ยางทางฝั่งขวามันแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่ เห็นกระทะเลย ฝั่งนี้ยางแตกนะครับ แล้วก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหน้า2เส้นเลย เนื่องจากฝั่งนี้มันแตกนะครับ แล้วก็ ฝั่งโน้นหมดสภาพเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ สีเดิมสวยงามเลย ไม่ได้ทำสีนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบเลยนะครับ สภาพสวยงาม พวกเลขคัสซี พวกน็อตนะครับ นี่ มาร์คเดิมๆเลยนะครับ สีเครื่องเดิมๆเลย คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไม่ได้ผ่าท่อนตัดท่อนหรือผ่าทำเครื่องทำเกียร์นะครับ เดิมๆ ใครที่ชอบรถเดิมๆที่สวยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 285,000 บาท ลองโทรมาคุยมาต่อรองกับเฮียก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0819668518 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันต่อนะครับ นี่นะครับ ไฟฝั่งนี้แตกนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ นอกจากลูกค้าจะลองมาคุยกับเฮียแกดู เผื่อแกจะดีเปลี่ยนให้นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้สภาพสวยงามนะครับ ไม่มีแตก ไปถึงนี่เลยนะครับ นี่ ข้างหน้ามีตำหนิจุดเดียวนะครับ คือไฟ แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้เราทำการถ่ายของเหลว เช็คระบบไฟรอบคันให้นะครับ กระจังหน้าก็ไม่แตกนะครับสภาพเดิมสวยงามเลย สีด้านหน้าก็มีถลอกนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ รถปี56นะครับสภาพได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นี่นะครับสีเดิมสวยงามเลย ดูคันหน้าอย่างสวยเลยนะครับนี่ จากโรงงานเลย รูสลักก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับนี่ เป็นของเดิมจากโรงงานเลยใช้งานไม่เยอะนะครับคันนี้ ไม่ค่อยโหกเท่าไหร่ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ49แรงกับราคาเบาๆเลยครับ 285,000 บาทนะครับ นี่ฝากระโปรงก็สวยนะครับฝั่งขวาสติกเกอร์ก็อยู่ครบเหมือนกันทั้งซ้ายขวาเลย ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ นี่ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์นะครับนี่ สีเดิมเขาเลย ไม่เคยแกะเลยจริงๆครับคันนี้ หมาเขาอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ เลขคัสซีชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ สวยงาม แล้วก็คันนี้เครื่องเกียร์ดีแล้วก็ยางดีนะครับยางหลังนี่ดอกเต็มเปี้ยเลย ใช้ได้อีกยาวๆนะครับยางหลัง ยางสี่เส้นนี่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่ายางหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เนาะ แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลย แล้วก็สีกระทะล้อนะครับก็ยังเป็นสีเดิม นี่นะครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่เชื่อมไม่ดามนะครับ ใช้ได้ยาวๆ กระทะด้านหลังก็สวยงามนะครับนี่ สภาพสวยงามเลย คันนี้เจ้าของเดิมน่าจะดูแลค่อนข้างดีนะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับหลังคาไม่มีแตกเลยนะครับนะ นี่หลังคาไม่แตกเลยแล้วก็โครงหลังคานะครับไม่มีเชื่อม คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับไฟหลังอยู่ครบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเช็คระบบไฟให้ก็คือเดี๋ยวตอนนี้มันขาดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำการ จัดใส่ให้นะครับไฟเลี้ยวแล้วก็เช็คไฟด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับถังน้ำมัน สวยงามเลย ด้านในก็ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แล้วก็ซีลล้อหลังนะครับซ้ายขวาแห้งๆเลยนะครับ นี่ไม่รั่วไม่ซึมเลย รูสลักของเขาก็ไม่มีหกเลยนะครับ คันนี้ดูแลค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แขนยก แน่นๆเลยนะครับสองฝั่ง นี่นะครับดูกันชัดๆไม่มีแตกเลยนะครับ รักษาค่อนข้างดีเลย ก็จะมีรูแขนลาก ก็ไม่หกนะครับ แล้วก็ รูแขนลากนะครับซ้ายขวา นี่ไม่หกเลยนะครับ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะครับ ดูแลค่อนข้างดีเลย นี่ยางหลังดอกเต็มๆสวยงามสองเส้นเลยนะครับ กระทะดีสี่เส้นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกบอดี้นะครับ กาบครอบนี้นะครับพวงมาลัย ครอบเรือนไม้นะครับไม่มีแตกเลย สภาพสวยงามเลยนะครับ ก็สติกเกอร์นี้อยู่ครบเลยนะครับแทบไม่ถลอกเลยนะครับนี่ พวกสวิตช์ไฟชัดเจนเลยนะครับพวกนี้ คันนี้ทำงานมาที่ 2,141 ชั่วโมงนะครับ รถปี 56 ทำงานมาประมาณนี้ไม่เยอะนะครับถือว่าน้อยมาก นี่ครับสวยงาม ไม่มีแตกแล้วนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ แล้วก็ บังโคลนซ้ายขวานะครับ จะมีรอยถลอกนี่ครับตามอายุของเขาเลยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับนี่ รถปี 56ได้สภาพขนาดนี้ สีเดิมๆขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะครับเสียงนิ่มๆเลยแล้วก็ยันม่านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าไม่หอนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เครื่องดีเลยนะครับเร่งได้เต็ม 3,000 รอบเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีควันขาวนะครับเดี๋ยวเรามาลองไฮดรอลิกดูนะครับ ลื่นๆเลย แต่หน้าขึ้นลงไวนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็หางหลังใช้งานได้นะครับปกติ ลื่นๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับรถสภาพเดิมๆสภาพนี้หายากแน่นอนนะครับสีเดิมๆนะครับไม่เคยแกะอย่างนี้ครับ ยังไงใครสนใจลองโทรมาสอบถามเฮียก็ได้นะครับแล้วก็ร้านของเราเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ใครจะมาดูรถกลางค่ำกลางคืนนี้ก็สามารถโทรมาคุยมานัดได้นะครับเราบริการให้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของภายในนะครับ นี่ แม้แต่มาร์กนี้ยังอยู่นะครับนี่ใช้งานน้อยมาก แล้วก็ดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ น้ำใสแจ๋วเลยหม้อน้ำ แล้วก็กรองไม่มีแตกนะครับ ยังคงของเดิมนะครับสภาพสมบูรณ์ แม้แต่น็อตอันนี้ยังไม่ขยับเลยครับนี่ น็อตไม่มีขยับเลย ก็ภายในสวยงามนะครับนี่ น็อตคิวอยู่ครบนะครับ สีเดิมๆนี่นะครับ เปิดฝาเครื่องมานี่ว้าวแน่นอนนะครับโอ้โห ใหม่กริบเลย นี่ไม่ได้ทำสีนะครับนี่สีเดิมๆ สีเดิมของเขาเลย นี่นะครับ สวยงามยันซอกในเลยนะครับ มีแต่กองเท่านั้นที่ถลอกและไอ้นี่เป็นสนิม ดูนะครับมาร์กไอ้นี่ก็ยังอยู่เลย ไม่เคยแกะจริงๆนะครับคันนี้ นี่นะครับควันไม่ขาวนะครับแล้วก็ที่น้ำมันมันดันออกมานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าจุดวัดน้ำมันมันอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ เลยทำให้น้ำมันพุ่งออกมาปกตินะครับรถใหม่ก็เป็นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ ดูยากไม่ยากก็ดูที่ท่อไอเสียนะครับนี่ ดูแลดีจริงๆนะครับเจ้าของเดิมใครได้ไปคุ้มค่านะครับดูจากสีนะครับ ถลอกมันบ่งบอกอายุการใช้งานนะครับว่าใช้งานมามากหรือน้อยนะครับนี่ สีเดิมๆเขาเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำสีเลยนะครับนี่ สวยงาม นี่ครับพวก mark ท่อ mark อะไรอยู่ครบเลยนะครับ ยังไงใครหารถยันม่าอยู่นะครับ49แรงนะครับแรงเหลือราคาเบาๆนะครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0819668518 ร้านของเราเปิดทุกวันนะครับ ใครอยากมาชมรถโทรมาหาเฮียก็ได้เลยนะครับมานัดหรือสามารถจองออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองขับให้ดูนะครับตอนผมเปลี่ยนยางเสร็จเนาะ แล้วก็ใครอยากมาดูที่ร้านนะครับดูตัวจริงนะครับทดลองขับก็โทรมา นัดเฮียแกได้นะครับ เพราะว่าร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าหาร้านของเราไม่เจอนะครับให้ยิง GPS มาที่ปตท.โนนไทยนะครับ ร้านของเราเปิดทุกวันห่างจากปตท.โนนไทยเพียง500 เมตรเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ วันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ